ยก มาไว้ตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะคะ EP นี้นะ ฝนมาตามคำเรียกร้องนะคะ อ่ะให้ถ่ายซิที่ไหน อันนี้คือ แม่ทับทิมแม่ใหญ่เลย แม่ใหญ่ที่สวนเลยนะคะ ก็คือเราพามาอีกรอบ สำหรับสวนครูแดงที่ฉะเชิงเทราค่ะไหนไปครูแดงครูแดงสวัสดีค่ะ
ครับ
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ
เห็นว่า
ท่าน
ทับทิม1,000,000%
ทับทิม1,000,000%ทับทิม 1,000,000%
<coughs> มา คือทาง FC อ่ะเขาขอชมอีกสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมาทาง ได้ครับได้เลยนั่นแหละแถบนี้ครับ
แต่สโลแกนของครูแดงเราเนาะแกชอบทำแล้วก็รักมากแล้วก็ไม่ปล่อย
ชอบปลูก
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากที่เลี้ยงมาหลายไม้ก็จบอยู่ที่ทับทิมสยามเนื่องจากว่า มันเป็นไม้ที่ทนกับสภาพอากาศของบ้านผมได้ทั้งแดดทั้งลมทั้งฝน
ค่ะ จริง
เขาไม่เคยยุบตัวไม่เคยเป็นโรคติดเชื้อติดอะไรเขาไม่มีเขาอึดมากเหมือนผมเลยอึดเหมือนผมเลย
อื มค่ะ <laughs> เอามานี่
นะครับ ทีนี้ก็
ทางนี้ทางนี้ อ่ะที่เหลืออยู่ก็เหลือครบแหละเพราะว่าไม่ปล่อย
ยังไม่ได้แบ่ง
แต่ถ้าใคร
ก็เนี่ยที
สนใจจริงๆล่ะครูอ่ะ
่ยกไว้นะครับเดี๋ยวหน่อพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเป็นอย่างนี้ก็จะมาเป็นหน่อแบบนี้ครับ
ค่ะ จะเป็นหน่อแบบนี้นะ
นะ ก็จะมาเป็นหน่อขึ้นมาอย่างเงี้ยจากที่ยกไว้ก็7กระถางยกไว้7กระถางก็
ครูบอกให้มาครูบอกว่าให้มาถึงนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาหาเผื่อจะเปลี่ยนใจเนาะ
ใครอยากได้ก็มาผมแบ่งให้ถ้ามาถึงที่อ่ะเพราะผมอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ส่งไม่เป็นแล้วก็แพ็คไม่เคยแพ็คต้นไม้
ค่ะ
แต่ก็อยากให้คนที่ ชอบเหมือนกันนะครับอยากให้
โอเค
มาคุยกันดีกว่าไอ้เรื่องราคาไม่ต้องไปอิงตลาด
ฝนพามาอีกรอบแล้วนะทุกคนนะ
ถูกใจ มีของแถมกลับบ้านรับรองครับ
รับประกัน
มีของแถมกลับบ้าน
ค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้ทับทิมสยามก็30 กว่าหน่อ
30กว่าหน่อ
แล้วก็ ตั้งเป้าไว้สัก100 หน่อเดี๋ยวจะเปิดสวน
100 หน่อจะเปิดสวนนะคะ
ก็ จากที่เรามีแม่จำนวนเยอะๆ
ค่ะ
เราก็ยก เราไม่เอาซึ่งเป็นฝักอย่างเงี้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เป็นฝักอย่างนี้ก็จะเป็นแค่ลูกร้อยครับเพราะว่าพ่อแม่ทับทิมผสมกันเอง
อ๋อ
อันนี้ก็ผสม2 ครั้งแล้วตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ติดแล้ว
ปกติไม้พวกนี้ถ้าเราผสมครั้งเดียวด้วย อากาศ หน้าฝนเนี่ย จะไม่ติด
นี่ค่ะอย่างเงี้ย้
ต องผสมย้ำ
ค่ะอ๋อต้องย้ำอีกใช่ไหม
ครับแล้วก็ฝักเขา เริ่มมีฝักรุ่นพี่ๆเขาก็ติดเต็มฝักเลยครับ
ค่ะ นี่นะ
ติดเต็มฝักเลย
เต็มฝักเลย ยาวอยู่เหมือนกันนะเป็นคืบเลยนะ
ก็ประมาณ น่าจะ600-700 เมตร
ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแม่ทับทิมของเรานะคะ
ทับทิมที่ผมบอก EP ที่แล้วจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องแม่สวยขอให้มีก้านมีเชื้อ
นี่ค่ะ
มีให้เห็นเล็กน้อยไม่ต้องเยอะครับเนี่ย ไม่ต้องเยอะเขาจะจ่ายลูกได้ดีแล้วก็ คุ้มกับที่เราเลี้ยง ถ้ามาที่สวนนี้ อย่าโกรธกันนะครับไม้เขียวไม่ให้
ไม้เขียวไม่ให้
ไม่เขียวไว้ทำแม่
ขายไม้สีสวยถ้าขายได้เนาะ
ขายสวยๆให้นะครับขายสวยๆให้
<laughs>
ถ้าซื้อนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ใช่ครับอันนี้ก็
อ๋ออันนี้ก็ใช่ทับทิม
จะเป็น ใช่
คือเรียงกันอยู่3ต้นเนี่ยคือ
ลักษณะทับทิมมันจะมีอัตลักษณ์ไม่เหมือนใครก็คือถ้าเราดูตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมและจะมีข้อต่อ เขา แล้วขึ้นจากข้อต่อมาก็จะเป็นสันเหลี่ยมขึ้นมา
อื
อย่างนี้ครับ
มค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากที่ดูตรงก้านนี่ก็จะมีลายขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็แฉลบเข้าก้านใหญ่แล้วก็จะมีสี
ดูสิคะ
ซึ่งอ
เป็นเปื้อนๆหน่อยนึงอย่างนี้นะคะ
ีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนคือข้างหน้าสีหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งข้างหน้าจะชมพูข้างหลังจะขาวนะครับ
อ๋อ นะอันนี้วิธีการนะคะวิธีการนะ
มีลักษณะของทับทิม และใบก็จะแหลม
ค่ะ
เนี่ยใบของทับทิมจะแหลม เหมือนธนูเลยครับ
อ๋อ
ใบก็จะแหลม
นี่นะคะช่วงนี้นะช่วงนี้นะ
ใช่ตรงโคนใบนะครับแหลมมีน้องหลายคนครับทักมาให้ดูว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่
ค่ะ ที่เขาจะเรียกว่าหูไหมคะครู คือเขาเหมือนเขาไม่มีหูเนาะ
น่าจะเรียกว่าหูนะแต่ผมเรียกว่าโคนใบ
โคนใช่ไหมคะ
<laughs> เอาเรียกโคนใบแต่
อ่ะ
เรียกหูก็ได้มั้ง
ค่ะนี่นะ
ครับ
อ๋อใช่ใช่จริงๆอย่างที่ครูบอก
ก็จะมีลักษณะเป็นสันขึ้นมาเหมือนลูกเต๋าครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็จะมีเป็นเหลี่ยม
หูหลังใบด่างกระดูกยังด่างเลย
ตรงนี้ ใช่ครับเนี่ยคือทับทิม
ค่ะ อ่า
นี่คืออัตลักษณ์หลักๆแล้วก็บางคนพอเอ้า เป็น เหมือนธนูแล้วทำไมใบถึงพลิ้ว
ค่ะ
คือเมื่ออายุเขาเยอะขึ้น เขาใบก็ไม่เหมือนกันธนูเท่าไหร่เพราะว่าใบเขาใหญ่เลย
ค่ะ
ใบเขาอายุเยอะขึ้น
อ๋อก็ไม่แปลกที่เขาจะมีบ้าง
ใช่ครับ
เออ
แต่ว่าเราต้องรู้สายที่ชัดเจนแล้วก็การซื้อทับทิมเข้าไปสะสมในสวน
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมยินดีนะส่งมาให้ผมดูได้
โดยเฉพาะถ้าเป็นครูแดงนะการันตีค่ะ
ผม ส่งมาให้ดูได้ครับ
การันตี
ไม่จำเป็นต้องไม้ที่สวนนี้นะไม้สวนอื่นก็ทับทิมสยามเขาเยอะ
ค่ะ อื
อาจจะมีเยอะกว่าผมด้วยซ้ำแต่ว่า
ม ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจก็ส่งรูปมาให้ดูก็ได้ผมยินดีครับยินดีนะก็
โอ้นะคะ
ในเรื่องของการ
ก็ทิ้งเบอร์โทรทิ้ง Facebook ไว้เหมือนเดิมนะค่ะ
ไปที่ EP 1ได้เลยนะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นหน่อนะครับ
อันนี้ผลผลิต
ผลผลิตครับผลผลิต
อันนี้คือหน่อทับทิมแท้มาจาก
จัดโปรเลยไหมวันนี้ไหม
อ่ะ
นี่คือหน่อที่สวยที่สุด
ใน
หน่อที่สวยที่สุด
สะท้อนแสง นี่ค่ะ
จัดโปรเลยครับวันนี้ผมให้
เอาจริงอ่ะทุกคนเซอร์ไพรส์มาก
แม่
<laughs>
เปิดโปรเลยนะ เลขมงคล
อ่ะ
8,888 บาท
โอ้โห
วันนี้นะครับจัดโปรให้เลย ต้นเดียวพอต้นเดียวพอ
RFC โทรมาหาครูให้รีบให้ไวแล้วบอกว่าเป็น
ก็มา 2 รอบแล้ว
FC บ้านสวนแฟนฟินเอางี้ไหมคะ
ได้เลยครับ ให้โปร 8,888 บาท
โอ้ย ขนลุกรอแล้วเด้อเอาจริงๆเอาจริงๆอันนี้
แล้วก็มีคนไปขายนะครับผมก็ติดตามดูอยู่ก็
ค่ะ
หลักหมื่นทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ครูไม่ขนาดนั้น
เอาราคานี่ดีหลัง
ของครูหลักพันถ้าจะแบ่งให้หลักพันให้ไปเลี้ยงกัน
ค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะ
เราหลักพันพอ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
นี่
อย่างนี้ก็
อย่างนี้จะเป็นแม่แล้วครับคือพวกนี้จะอั
เป็นแม่แล้วเป็นแม่แล้ว
พกระถางขึ้นเป็นกระถาง 26ซึ่งจะเป็นแม่ถาวร
เนี่ยค่ะ ทั้งนั้นเลยคือแท้ๆทั้งนั้นเลย
เป็นแม่ถาวร
อ๋อ
เนี่ยกระสมแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ
ไม้แม่สาวนี่อายุ3 ปี ถ้าขึ้นแบบเนี้ย ไม่ต้องดีใจครับเอาเกสรเสร็จแล้ว เด็ดทิ้งได้เลยไม่ติด
อ๋อ
ครับเนี่ยเกสรสาวแบบเนี้ยเอาเกสรไว้ผสมพันธุ์ได้เลยไม่ติด
คือที่มาของคำว่าเกสรสาวคือเกสรแรก
เกสรแรกครับ
ค่ะ
ไม้สาวครับไม้3 ปี
อ๋อก็คือไม้สาว
ไม้สาว3 ปีไม้จะเริ่มติดดอกดีอายุ6 ถึง 7 ปีจะเริ่มติดดอกดี
แต่เกสรเขาเราเอาไว้ใช้ได้
เนี่ยครับเนี่ยเขามาขอซื้อ 2,000 ครับฝุ่นเนี้ย
อ๋อ <laughs>
ฝุ่นตรงเนี้ย
ค่ะ
2,000 แต่ผมยังมีไม้ต้องผสมอีกเยอะ
ค่ะ
ก็เลยขอเก็บไว้ก่อน
แล้วตัวนี้ก็คือเป็นหน้าไม้ที่ทางครูแดง ผ่าด้วยตัวเองเลย นี่ใช่ไหมคะคือแท้ทั้งหมดนะ
ใช่ใช่
ที่จะพาชมกันอีกรอบเนี่ย
เนี่ย อัตลักษณ์เขาเป็นเหมือนกันหมดครับ
อ่ะค่ะค่ะ
เหมือนกันหมดเลย เป็นสันมีดเลยครับ คมเป็นสันมีดเลยแล้วก็ข้างหลังเขาก็จะเป็นเหลี่ยม
ดูสิแล้วเขียวปึ๊ดเลย
ขึ้นมา
หน้ากับหลังเนี่ย
นี่ใบใหม่ใบสาวนี่เขาเรียกใบสาวนี่ไม้เข้าปีที่3ครับ
ค่ะ ใบสาว ค่ะ
อันนี้เข้าปีที่ 3ส่วนต้นนี้ไม้ขึ้นปีที่2
3 ปีก็เกือบละ เกือบเป็นแม่ละ อ๋อก็คือดูไม้นี่ครูแดงจะรู้อายุไม้เลยเพราะเป็นคนทำเองกับมือเนาะ
แต่มีต้นนี้ต้นเดียวนี่ปีครึ่ง
อันนี้ปีครึ่ง
เนื่องจากว่าเขาสวยกว่าเพื่อนแล้วก็เขาเลยโตช้า
สาวน้อย
เขาโตช้าต้นเนี้ย
ให้ดูอีกรอบนะคะ
สวยกว่าเพื่อนเลย เขาเลยโตช้า
เซอร์ไพรส์มากเลยไม่คิดว่าคุณครูจะ
แล้วก็ไปเทียบดูนะครับนี่บางคนทับทิมทับทิมไม่ใช่นะครับ
อ่ะ
อันนี้คือทับทิมร้อยพ่อแม่ทับทิมจากการผสม
พ่อแม่ทับทิมอ๋อ
ฝักแบบนั้นแหละครับนั่นแหละ
ค่ะ
เนี่ยจากการผสมฝักแบบนั้นแหละ
ค่ะค่ะ
พ่อแม่ ทับทิมเป็นเจนหนึ่งเจนหนึ่ง
อ๋อก็คือเป็นลูกร้อยเจนหนึ่ง
บางคนไปเจอลูกทับทิม เขาบอกว่าลูกทับทิมลูกทับทิมอาจจะใช่แต่ว่าคืออัตลักษณ์ของไม้ถ้ามันมียีนที่ดีมันก็จะ
ค่ะ
สวยไหมครับ
สวยสิคะ
เนี่ยยีนที่ดีนะเปิดโปรให้อีกต้นหนึ่งแล้วกันต้นนี้
อืม เอาอีกแล้ว
นะ วันนี้วันเดียวนะครับ เอาไป 2,500
2,500
ให้ไปเลี้ยง
เอาเลยละทีนี้เอาละคะ
ให้ไปเลี้ยงครับ
เอานะคะ นี่ค่ะคุณให้ดูใกล้ๆนะ
พอแล้ว2 ต้นพอนะ
พอแล้วพอ ผมว่าต้องมีครูใจดีอีกแน่เลยวันนี้
ที่ให้เพราะใจอ่อนมา2 รอบแล้วนะครับ
ฝนต้องมาเตาะมาเตาะฝนมาจีบเอาจะได้แหละ
อันนี้ก็จะเป็นหน่อทั้งหมดครับ
อันนี้มีแต่ยกแล้วใช่ไหมคะ
หน่อที่ยกนะ ครับไม้หน่อก็คือมาจากพวกนี้แหละครับ
โอ้โหแต่ว่ายกแบบไม่ต้องเหลือใบไว้ใช่ไหมคะครู
ไม่เหลือเลยครับไม่เหลือเลยเพราะว่าเราจะต้องให้ไม้ที่เรายกเนี่ยไม่ชะงักื
อ มค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา เขาก็จะขึ้นมาครับเนี่ยแล้วมีต้นหนึ่ง ชะ
นี่นะนี่นะ
ต้นนี้โชคดีที่สุด หน่อนี้
ค่ะ
จากการยกเนี่ยหน่อเนี่ยครับไอ้ตอเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมา3หน่อเลย เนี่ยตอนนี้3หน่อเลย นี่คือทับทิมน้องสุดที่ยังไม่ออกจากตอนะ
อ๋อ อันนี้คือเราก็เรียกได้ว่าแท้ร้อย
อันนี้แท้ 100%
ค่ะอ๋อ
นี่ต้นนี้ถือว่าโชคดี
<laughs>
มีสามหน่อเลยครับ
น้องน้อยมีสามหน่อ ฝีมือจริงๆฝีมือจริงๆค่ะ
อันนี้ก็ได้3ต้น โชคดีกว่าเพื่อน
อืม
อันนี้ก็ใช่
แล้ว ดูสิฝั่งนู้นเตะตามากเลยค่ะครู
อันนี้แถวเดียวก่อนดูแถวนี้แถวนี้แถวนี้ก็สวยครับ
อืม อ่ะมาแถวนู้น มาอีกสักแถว อ่ะ
อันนี้บ้านสวนแฟนฟิน
เอาให้จุก ให้จุใจไปเลย
มาปล้นครับวันนี้มาปล้นแน่เลย
วันนี้กะจะมาปล้น
เนี่ยครับยกถ้าเรายกแล้วมันจะติดเหลือตออย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ่า
พอหลังจากที่เขาขึ้นหน่อแรกเราก็ตัดใบที่ติดตอออกแล้วก็ขึ้นหน่อต่อไปก็จะได้1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4 5 6 7หน่อครับ
เอาจริงเหรอคะ
7หน่อ ใบละ1หน่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนขออีกรอบฝนขออีกรอบคืออันเนี้ยรอยยกยอดไปแล้ว
ยกยอดไปแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยยกไปแล้ว
ค่ะ
ยกเอายอดออกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็รออีก2 อาทิตย์เขาจะแทงเม็ดตัวดำเม็ดตัวแดงขึ้นมา
อ่าค่ะ
ปุ๊บพอเขาแตกใบเราตัดใบนี้ทิ้งเพื่อจะให้เขาเลี้ยงหน่อ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากหน่อเขามีรากก็ขุดออกมาก็เป็นแบบนี้
อ๋อหน่อเขาจะอยู่ตาม
พอหน่อมีรากเราก็ขุดมา
โคนของใบถูกไหมคะฝนเข้าใจถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ขุดมาเลี้ยงแบบนี้แล้วก็หน่อต่อไปจะขึ้นทับทิมจะไม่ขึ้นหลายหน่อก็จะขึ้นทีละหน่อ
อ๋อ ค่ะ โอ้โห ละเอียดอ่อนมากงานละเอียดเลยค่ะครูคะ สุดๆแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามห้าเจ็ดจะต้องต้นเนี้ย
ทำไมผมยกต้นนี้รู้ไหมครับ เนี่ยครับไม้ที่ถูกเท
ใช่ค่ะ
สวยไหมสวยไหม
ใช่ไหมจริงเหรอ
ใช่ครับ สวยไหม เนี่ยไม้ที่ถูกเทครับต้นนี้แล้วผมก็ไม่ให้ใครอีกเลย
โอ้โหฝนอุตส่าห์ไม่กล้าถามแล้วนะ
เนี่ย
ว่าต้นไหน
ไม้ต้นนี้ที่ถูกเทครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ให้ใครอีกเลย
อื
ถามว่ามัน
มนั่นไง
ผิดอัตลักษณ์ตรงไหนผมก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้แต่เขาเทเนี่ยครับต้นนี้
ค่ะ พลาดมาก วาสนาคนเราไม่เท่ากันค่ะครู
ไม่ตรงปก ผมไม่ตรงปก
<laughs> ใช่ไหมนี่นะ ครูไม่ปล่อยให้ใครแล้วนะคะ จุดนี้ก็ใช่
ใช่
เนี่ยค่ะ แล้วถ้าเห็นว่าวันนี้ครูแดงจะ EP ถัดไป จะสาธิตการยกยอดทับทิมสยาม
อ๋อ สาธิต ครับครับได้ครับได้เดี๋ยวยกยอดทับทิมสยามให้ดู
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็วิธีการดูแลรักษาซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะยาก โดยส่วนตัวแล้วโดยส่วนรวมแล้วทุกคนจะคิดว่าไม้แพง
ค่ะ
เสี่ยงในการ เสียชีวิต
แถมฝนนิดนึงได้ไหมการเพาะเมล็ดทับทิม มีสูตรไหม
จะ ให้ สูตรปลูก
สูตรเพาะ
เดี๋ยวผมปลูกให้ดูเดี๋ยวผมปลูกให้ดูครับเดี๋ยวผมปลูกให้ดู
ได้ได้ได้
ซึ่งมันเป็นเคล็ดลับในการปลูกทับทิมสยาม
ค่ะ
นะจริงๆแล้วไม้อื่นก็น่าจะไปเลียนแบบกันได้
แล้วเห็นว่า ใช่ไหมคะเห็นว่าท้ายคลิป จะมี
ท้ายคลิปเหรอครับ
ช็อตเด็ดอะไร
ท้ายคลิปมีเด็ดวันนี้
<laughs> มีช็อตเด็ดอะไรเนาะ
เอาเลย แต่
ทุกคนตั้งตารอตั้งตารอท้ายคลิป
ผมก็ ใจ อ่อนซะด้วยสิ
<laughs> ใจอ่อนซะด้วย
นี่เป็นแม่ไม้
ทุกคนว่าสวยไหมคะต้นนี้
โบราณครับที่ผสมขึ้น
อ่ะ ค่ะ
นะเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วซึ่งผมไม่ใช่ไม้ผมโดยตรง
มีชื่อไหมคะ
เป็นไม้ของพี่ที่อยู่ใน วังไกลกังวล
อื
นะครับนะเขาเป็นราชองครักษ์แล้วก็
ม ค่ะ
เขาให้มาด้วยเสน่หาแต่ผมก็ให้เขาตอนนั้นผมให้ทอง2
เอาฝนซูมดูใกล้ๆค่ะค่ะ
สลึงนะครับตอนนั้น
นี่นะอ๋อ วิชั่วโมงนั้นทองก็
9,000 บาท
มีมูลค่านะคะ
9,000 บาทตอนนั้น2 สลึง 9,000 แล้วก็ตอนนี้ผมก็ผสมทับทิมไว้
ค่ะ นี่
เขาจ่ายฝักนานๆจะให้ฝักทีนึงเนี่ย 1 ฝัก2
ค่ะ
ฝักก็ใกล้จะสุกแล้วก็ฝักนี้
นี่ ค่ะ อ่า
ไอ้ที่บอกว่าจะจัดโปรคือผมอยากจะจัดโปรฝักเนี้ย นี่ตอนนี้ฝักหัวไม้เริ่มออกมาเยอะแล้วครับหัวไม้เริ่มออกมาแล้ว
แล้ว ผสมทับทิมด้วยใช่ไหมคะ
ผสมทับทิม
ยังไงดี
ผมเปิดไว้ ขอ 3,000 แล้วกันครับค่าวิชา
3,000 บาท
เยอะไปไหม
เยอะไปไหม
เยอะไปเลยอ่ะ
FC ฝนนะ
2,000 แล้วกัน
นั่นทุกคน
2,000 แล้วกัน
โอ้โหจะรอดฝนไปได้ไหมเนี่ย
2,000 แล้วกัน คนไหนชอบผมตัดให้ต่อหน้าต่อตาถ่ายวีโอให้ดูเลยครับเราไม่มีการ
ค่ะถ่ายวิดีโอเนี่ย
นั้นเดี๋ยวผมตัดถ่ายวีโอให้เลย
ค่ะฝักแท้ๆเขามีหน่อไหมคะครู
แล้วก็มีครับหน่อก็มีนี่เนี่ยผมเดี๋ยวไปนี่หน่อจากแม่นี้ครับ
อ่ะ
นี่หน่อเขา
โอ้ว้าว
นี่หน่อครับเหมือนไหมครับเหมือนไหม
โอ้โห
เหมือนไหม ถอดแบบกันเลย
สวยสวยสวย
ถอดแบบกันเลยครับเนี่ย
นี่ ทุกคนดูค่ะ นี่หน่อของต้นนี้นะคะนี่คือแม่เขานี่คือหน่อเขา
ใช่ครับ ใช่
นั่นก็หมายความว่าเขาคือของแท้
หน่อครับยังมีอีกหน่อหนึ่งแต่ว่า ไม่แน่ใจ
แต่ ครูไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องใช่ไหมคะ
ก็มีชื่ออยู่ในใจแล้วครับ
มีชื่ออยู่ในใจใช่ไหม
มีชื่ออยู่ในใจแล้วแต่ว่าเราต้องโทรไปขออนุญาตเจ้าของไม้ก่อนแต่เขาให้ผมมาแล้วโดยการซื้อขายแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าต้องให้เกียรติเขาให้เขาเป็นคนตั้งชื่อให้
อื
ได้ข่าวว่าชื่อทองพันช่าง
ม
จะให้ชื่อทองพันช่าง
ซึมซับได้ถึงแบบ
ต้องขออนุญาตครับ
เมืองไทยสมัยโบราณเลยเนาะ
ถึงเราจะซื้อขายกันขาดก็จริงแต่ว่าด้วยเขาเป็นคนให้ไม้ตัวนี้มาผมไม่ได้ผสมเป็นดั้งเดิม
ค่ะ อู้ขอบคุณคุณครูมากเลยค่ะทีนี้
ก็เลย
สำหรับ EP ถัดไปนะคะครูแดงไปเราไป
โอเค
สาธิตการ ยกยอดกันแล้วก็เบอร์โทรครูแดงกับ
ได้ครับได้ครับ
Facebook ฝนทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครูแดงค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ และ